กุ้งมากุ้งมา หยิบอะไรอีก กุ้งมา หยิบได้หยิบได้
หยิบเทียนห้ามาสิลูก
ไปรวมรวมเทียนห้าหยิบหน่อย เอานี่เทียนห้า
เจมเจม
เอาสอง
รับราชสุเกียงไกรรับสู่ไทยที่บนบานไว้ทุกองค์กราบพระดำรงและครูใหญ่วัดมะขามเข้าหลวงพ่อสุขวังน้ำมนต์เป็นสิริมงคลที่เรียนวิชาต้องกลับไปรานจากกระดานดำสู้กระทำปัสจักและครูปักครูยันครูกระเมนครูกันครูแก้ครูกระแสปัสจักรัศมีครูสิกเนปัสจักอิสรามติดตามปัสจักเทพยดาอารักษ์อวยพรให้ลูกสุขี มีแต่ความสุขและมีสุขจิตและมิตรใจ ให้แจ่มใสและปราศจากเพลินสาธุบูชา
รายรำรายถวายพรพระเริก อมรพระตารกาลา ผู้ทรงพระคุณ ยิ่งบุญบารมี เพื่อเทวบดี สุขสมรมยา พลังเทพสิมา พิมาน สำราญฤทัย สุรศักดิ์ประสิทธิ์ สุรฤทธิ์กำจายทรงสรานพระกายทรงสบายพระทัย ถวายอินทรีย์นางมาเรีย บูชา ถวายดวงตา ต่างประทีปจำรัสไทย ถ้อยคำอำไพ ต่างทูปหอมดวงจันทร์ ถวายดวงจิต อัญชลิต บริบูรณ์ ที่ทรงการุณ ของข้า มา แต่บัด ถวายชีวัน ของบาทจนบรรลัย สุรศักดิ์ประสิทธิ์ สุรฤทธิ์กำจาย
อ๋อดึงไว้เขาว่าเขาจะถ่ายวิดีโอดึงไว้ไม่ต้องไป
ร่วมนักร้องทำน ลำนำ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ ให้พร้อมให้เพรียงเรียงระดับเปลี่ยนสับท่วงทีลีลาเวียนไปได้
คนยิ่งใหญ่ถ้ากูไม่ให้กูไม่ลามึงไม่มีรางวัลนะ
เทวา
ไม่มีไม่พา
สนิท
ไม่มีไม่พา
ผูกพันผูกพันสุขเกษมรื่นเพลงรื่นเพลงปรีดา
วันนี้มีคนเก่งไปรำถวายด้วยนะ รำสวยก็นางรำเลยอีก ปรบมือ เอาเอาเอาเออเอา เห็นไหมล่ะ เออ จริงๆแล้ววิชานี้เก่งนะ
ให้ห้ามเดินสามเดือน
ไม่พอสามร้อย
ลงไปลงไปหลาย
คนละร้อยนะไปคนละร้อย
พ่อไงร้อยหนึ่ง เลี้ยงร้อยไปนะ
ก็ให้พ่อร้อยมีเท่าไหร่
ก็มีสองร้อยเนี่ย ร้อย ลูกชายมี
ตีสองห้าก็ได้ เดี๋ยวให้นางรำไม่ให้
ได้พี่จอดอยู่เข้ามาแล้วจอด
นี่ไปหาหมอประสานกระดูก
มาปิดอ่ะ
ถ้าใครแบบเป็น
ได้เหรอ
ประสานกระดูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาพ่อเออให้ท่านไปนั่งบนบ้าน
บ้านไม่มีที่
โจให้ก็โจไปแม่
หอมหน่อยเออมันเรื่องไป
จะได้ไปหรือจะได้ไป
ไม่ลำเอียงทีนี้หลับตาสลับผู้หญิงเลย